เป็นไอเสียผ่าน cooler ตัวนี้มา แล้วมันก็จะเข้าผ่านช่องนี้นี่ตัวน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยที่ผมอุด ตัวนี้วาล์วมันจะเปิดมอเตอร์มันหมุนวาล์วมันจะเปิด แล้วเอาไอเสียเข้าไปตัวด้านตูดล่างเนี่ยน็อตยึดเบอร์12มันจะเป็นขาเข้า มันจะเอาเข้าไปใน ไอดีร่วมเรา สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาไขคำตอบครับว่าทำไมต้องอุด EGR อุด EGR แล้วมันจะเป็นยังไง แล้วอุด EGR แล้วเพื่ออะไร อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนครับ EGR คืออะไร EGR คือ Exhaust Gas Recirculation ครับ คือการเอาแก๊สเนี่ยครับ แก๊สวนกลับไปใช้อีกรอบครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าหลักๆมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยครับ เอาให้เห็นเลยครับ เอาแบบไม่เห็นรูปไปด้วยเลย จะได้เข้าใจกัน อันนี้ก็ดึงขึ้นมาเลยครับ ก็จะมานี่ครับ อันนี้ผมอุดไปแล้วนะครับ ก็จะมาอธิบายให้ดูอีกที อุดไปแล้ว อุด EGR ไปแล้ว นี่มันจะอยู่อย่างนี้ นี่นะครับ ภาพมันจะอยู่อย่างนี้เลย ฝั่งนี้จะอยู่นี่รถสภาพเดิม แต่นี้ผมอุดไปแล้ว มันก็คือ ตัวนี้เป็นตัว cooler นะครับ เพื่อนตัว cooler ก็คือไอเสียจะเข้านี่ครับ อันนี้คือท่อไอเสียที่จะวนมานะ นี่ครับนี่ครับ คือตัวนี้ท่อไอเสีย มันจะวนมาเข้านี่ครับ นี่ข้างใน สภาพก็อย่างนี้เลยดำๆเห็นไหมเนาะกล้องไม่ชัด นี่ครับ ก็จะอย่างนี้เลยดำๆคือเอาไอเสียวนเข้าไปในนี้แล้วเอาน้ำวนรอบนอกคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วมันก็จะมีมอเตอร์ EGR ก็คือ ตัวนี้นี่ครับ อันนี้มอเตอร์มันจะหมุนเพื่อชักกระเดื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นก้านกระเดื่อง เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ประกอบ ว่าเวลาเดินเครื่องรอบต่ำๆมันจะเปิดเลยครับวาล์วผมลองแล้วครับ ตอนแรกผมถอดชุดนี้ออกชุดนี้ออกแล้วเปิดแล้วสตาร์ทเครื่อง ตัววาล์วมันจะเปิดมาเลย อันนี้คือเราเดินรอบต่ำๆนะครับ ยังไม่ได้ขับ ตัววาล์วมันจะเปิดมาแล้วสำหรับคนที่ขี่แถวในเมืองเนี่ยควรอุด ควรอุดสำหรับคนที่ขับเดินทางไกลๆที่ผมพอรู้ก็คือไม่ต้องอุดนะครับ ในเมื่อการทำงานรอบสูงๆขี่สัก100ขึ้นอะไรประมาณนี้ก็120อย่างเงี้ย ตัววาล์วเนี่ยมันจะปิดศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วลิ่มเดี๋ยวเอารูปประกอบ มอเตอร์ก็จะสั่งให้หยุดทำงานเมื่อรอบสูงๆตัวนี้มันก็จะผ่านมานี่เดี๋ยวผ่านเข้า ID ผ่านเข้า ID ผ่านเข้า ID ตัวนี้มันจะเป็นด้านล่างตูด อากาศวนดูนะครับดูนะครับไอเสียเข้าไปผ่าน cooler มาไอเสีย เป็นไอเสียผ่าน cooler ตัวนี้มา เดี๋ยวมันก็จะเข้าผ่านช่องนี้นี่ตัวน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยที่ผมอุด ตัวนี้วาล์วมันจะเปิดมอเตอร์มันหมุนวาล์วมันจะเปิด แล้วเอาไอเสียเข้าไปตัวด้านตูดล่างเนี่ยน็อตยึดเบอร์12มันจะเป็นขาเข้า มันจะเอาเข้าไปใน ID ร่วมเรา มันจะเอาเข้าไปใน ID ร่วมเรา ก็จะวนกลับไปใช้อีก การทำงานมันก็ประมาณนี้เราก็จะมาบอกว่า ใครที่ควรอุดและไม่ควรอุดก็คืออย่างที่ผมพูดไป คนที่ขับรถต่ำๆในเมืองเราแทบไม่ได้เดินทางไปไหนเลยครับ ช้าๆตลอดรถติดตลอด ควรอุด สำหรับคนที่ขับรถเดินทางไกลๆ ก็ไม่จำเป็นต้องอุดครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องมอเตอร์ EGR ก็ประมาณนี้มาให้ความรู้กัน ว่า มันทำงานยังไงตัวนี้ก็คือท่อไอเสีย ที่เอามาส่วนหนึ่งนะย้ำว่าเป็นส่วนหนึ่งไม่ได้เอามาทั้งหมดเอามาทั้งหมดก็เครื่องพังอะครับ มันจะเอามาแค่นิดเดียวที่ปล่อยไอเสียออกไปแล้วเอามาแค่ส่วนหนึ่ง ประมาณ 5% อะ เอามาแค่นิดเดียวไม่ได้เอามาเยอะนะครับไม่งั้นก็เครื่องพัง แล้วก็ต้องเอามาผ่าน cooler นี่ cooler เพื่ออะไรครับเพื่อลดอุณหภูมิก่อนเข้าเครื่อง ไม่งั้นโอ้โหไอเสียคุณอุณหภูมิเท่าไหร่ละครับ เอาเข้าไปในระบบ เรียบร้อยเครื่องยิ่งร้อน ก็เลยว่าต้องการเพื่อจะลดอุณหภูมิของไอเสียให้มีอุณหภูมิต่ำลงก็เลยต้องผ่าน cooler ก็คือตัวนี้ อากาศเข้าตัวนี้ที่ผมบอกแล้วตัวนี้ก็จะวน น้ำวนนอกระบบเมื่อ มันจะแลกเปลี่ยนความร้อนกันแล้วก็จะเอาไปเข้าเครื่องอีกทีเข้า ID อีกที ก็ประมาณนี้ ก็เพื่อนๆก็คงจะพอเข้าใจนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับผมไม่ได้เก่ง ไม่ได้อะไรนะครับก็แค่เอามาฝากกันเฉยๆสำหรับประสบการณ์ของผม ที่ถอดเองล้าง ID เองทุกอย่างอุด EGR เองทุกอย่างเองหมดก็จะรู้คำตอบ ว่ามันคืออะไรแต่ก่อนก็ยังลังเลอยู่ครับ จะเอาไปให้ช่างเขาก็กลัว เขาทำไม่ดีก็ต้องมาทำเองก็จะได้รู้เลยว่ามันเป็นยังไงระบบการทำงานมันเป็นยังไง อันนี้ครับก็เป็นแนวทางวิธี อันนี้ก็พิจารณากันเอาเองครับสำหรับก็จะมีคนรักโลกรักอะไร อันนี้ก็พิจารณาเอาเองสำหรับคนที่รักรถ หรืออะไรก็มาพิจารณาเอาเองครับ ผมก็ ไม่ได้ อยากบอกว่าต้องอุดต้องอุดนะต้องอุด อันนี้ไปอีก อันนี้ก็แล้วแต่ครับ บุญดุลและพินิจของแต่ละคน ว่าควรจะอุดหรือไม่อุด อันนี้ก็แล้วแต่เราอย่างที่ผมอธิบายไป ก็ไม่ได้เอามาเยอะไอเสียวนเข้าเครื่อง แต่ก็จะหาว่าผมทำไมต้องอุดอีกแล้วผมอาจจะบอกว่า <laughs> ผมก็รักรถนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ